เปิดผู้ทำแต้มสูงสุด วอลเลย์บอลหญิงไทย U21 เกมดับ ตูนิเซีย ซิวชัยนัดแรกส่งท้ายชิงแชมป์โลก 2023 วันที่ 27 สิงหาคม 66 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ที่เมืองอากวาสกาลิเอนเตส ประเทศเม็กซิโก รอบชิงอันดับ 15 ทีมชาติไทย U21 เอาชนะทีมชาติตูนิเซีย ไปแบบสุดมัน 3-0 เซต 26-24 25-13 25-20 สำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของวอลเลย์บอลหญิงไทยในเกมนี้ได้แก่วริศราศรีทาเลิศหัวเสาวัย 17 ปี ที่ทำได้ทั้งหมด 16 คะแนนแบ่งเป็นตบ 13 บล็อก 2 เสิร์ฟเอส 1 รองลงมาเป็นวารุณีการรำและทินยดาโตพ่อที่ทำได้ 12 คะแนนเท่ากัน ส่วนผู้ทำแต้มสูงสุดฝั่งตูนิเซียคือเจนฮานีซาฮาที่ทำได้ 11 คะแนน สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย U21 ปิดฉากชิงแชมป์โลก 2023 ด้วยการคว้าอันดับ 15 ของรายการ จากผลงานแข่ง 8 นัดชนะ 1 แพ้ 7